สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเหยื่อตัวใหม่นะครับ สั่งมาจาก ช็อปปี้ แทนแทนเหยื่ออะไรรอดู นี่ครับผมเหยื่อ อ่านว่าอะไรไม่รู้ นี่ ราคา 69 บาทนะครับ จากช็อปปี้ครับผม เปลี่ยนตะขอใหม่ครับผม ตะขออันละ 12 บาทครับผม เหยื่อ 69 บาท เรามาดูกันนะครับ วันนี้จะมาทดลองให้ดู ต้องขออภัยนะครับ มันสั่นๆหน่อย เงียบ มีปลาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขึ้นไกลจัง ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย อุ้ย ต้องเก็บกล่องไว้นะครับ เพราะเหยื่อพวกนี้มันชอบ ตะขอมันชอบเกาะ ต้องมีกล่องไว้ใส่ เหยื่อปลั๊กนะครับ เขย่ามีเสียงแก๊ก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  อันนี้ตัวนี้ 18 กรัมครับผม 18 กรัมครับ ผมใช้คันไบสัน 10-20 รอกสไปเดอร์ไบสันครับผม เดี๋ยวจะมาลอง test ดู test เหยื่อว่ามันจะเป็นยังไง action มันจะดีหรือเปล่า ดูสิ ดูสิ น้ำหนักค่อนข้างดี โอ้โห ตีได้หนึ่ง โอ้ ประมาณ 40 เมตรกว่าๆครับผม ค่อนข้างโอเคเลยครับผม เดี๋ยวรอโกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ติดขยะ ติดอะไร โอ้โห อะไรไม่รู้ บัวเน่า ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมลอง ถ้าอย่างนี้ไม่น่า อย่างนี้ไม่น่าเห็น ถ้าอย่างนี้จะเห็น โอ้โห อะไรไม่รู้จิบหมุนเลยครับ ตีไปเถอะ จิบหมุนเลยครับ ไม่รู้อะไร ถ้าปลาเดี๋ยวมันก็ตอดเองครับผม โอ้โห รู้สึกว่าจะสั่นดีมากเลยครับ ตอนนี้ สะเทือนมาถึงมือเราเลย <laughs> ถ้าปลากินก็แสดงว่าใช้ได้ครับผมเหยื่อ ถ้าปลามีมันคงกัดแน่นอนนะครับ ตีไปครับผม เรามาเทสเหยื่อ ดำลึกมากนะครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โห น่าจะดำลึก น่าจะดำถึงพื้นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะลึก พอติดหญ้าเน่ามาตลอดเลย แถวนี้น่าจะประมาณ 3-4 เมตรแค่นั้นนะครับ นี่ติดราก อะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนรากผักตก เราดูปลามันจะขึ้นจิบนะครับ ไม่รู้มีปลาอะไรมั่งแถวนี้ เขาว่าปลากระสูบ ตัวผมปลักมาตีปลากระสูบ ตุ๊บฟู่ครับผม ตีสะบัด แรงไปนิด อันนี้เป็นสาย PE ของเรียวโกะนะครับ ถัก 9 ตอนใหม่ๆใช้ใหม่ๆอาจจะแข็งนิดนึง ใช้นานๆไปนี่ โอเคครับผม นุ่มลื่น ผมใช้เป็น PE 4นะครับเนี่ย พอดีผม ดำโคตรดีอ่ะ มีปลาละมึงเอ้ย เกี่ยวหางแท้ นู่นนู่นไอ้นู่นน่าจะใช่ครับผม ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะใช่ครับผม โดจิบครับผม ตัวนี้จิบน้ำหมุนเลยครับผม เลิกสายแล้ว ติดอะไรติดสวะมาหรือเปล่า โอ้โห สั่นโคตรดีเลยครับ นู่น โอ้นู่นมันไล่ลอยมันไล่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขึ้นฟองเลย ขึ้นฟองเลยครับพี่น้อง <laughs> ผมก็ตีปลั๊กไม่ค่อยเป็นนะครับ ดูปลั๊กผมดีครับ สายดีไหมครับ สายครับผม สายอย่างดีเลย ดำน่าจะถึงก้นเลยแหละ ดำถึงก้นอย่างนี้ต้องยกคันนิดนึง ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห แต่ไม่เห็นปลาเลย <laughs> ขอกันได้ไงเนี่ย มันน่าจะอยู่ชายป่าหรือเปล่า ลองดูใหม่ อันนี้ตีได้ นี่ประมาณ5 เมตร 5 เมตรครับตัวนี้เป็น 10 เมตร 15 แล้ว 25 35 ตี35 เมตรครับผม ก็ถือว่า ไม่ไกลครับผม เพราะว่าสายค่อนข้างใหญ่ มี30 เมตรครับผม ดำถึงดินครับผม <laughs> ดำถึงดินเลยครับ ขึ้นฟองเลย ดำลึกจริงๆตัวนี้ โอ้โห นั่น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 จิบหางหุนเลย ไม่รู้ตีถึงหรือเปล่า ไกลมาก โอ้ถ้ามีเรือตีน่าจะสนุกน่าดูตรงนี้ โอ้ ขาดครับ <laughs> ตีแรงไป ปรับน่วงใหม่ก่อนครับ ข้างล่างน่าจะป่าเยอะ พวก ทำไมปักหัวเขียวนี่ไม่ชอบเหรอ ต้องเจอปักหัวแดงเหรอ ให้ปักหัวเขียวไม่ชอบเหรอ ไม่กัดเลยอะ่ะ มีใครอยู่ในน้ำหรือเปล่า ไม่พัก ปักตัวเขียวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่